โสดยังไงให้ไม่ขาดแคลนนะคะ ก็คือการโสดยังไงให้คุณไม่เหงา แล้วก็ไม่รู้สึกว่าคุณสูญเสียความรักอันนั้นไปฟ้าจะบอกนิดนึงนะว่าจริง ๆ แล้วอ่ะช่วงเวลาโสดเนี่ยมันเป็นช่วงเวลาที่คุณควรจะตักตวงความสุขของตัวเองไว้ให้มากที่สุดนะคะ คือช่วงเวลาที่ผู้หญิงเราควรจะหันมารักตัวเอง แล้วก็ใส่ใจความสุขของตัวเอง เพราะเวลาเรามีแฟนเนี่ยบางครั้งเนี่ยเราต้อง compromise ระหว่างเรากับเขาใช่ไหมอะไรบางอย่างที่เขาไม่ชอบเราก็ทำไม่ได้ ดังนั้นช่วงที่คุณโสดนะ คุณอยากทำอะไรที่คุณชอบ แล้วก็เป็นเป้าหมายในชีวิตคุณในการที่คุณจะทำให้ตัวเองเนี่ยสร้างคุณค่าให้กับตัวเองนะคุณทำไปเลยนะคะ ในขณะเดียวกันเรื่องความรักเรื่องผู้ชายคุณก็สามารถที่จะ explore ไปได้เรื่อยๆนะคะ คุยกับคนนั้นคนนี้โดยที่คุณไม่ได้ผูกมัดกับใครนะคะ มันเป็นช่วงเวลาที่น่าอิจฉาจะตายไปทุกๆ situation นะคะ ไม่ว่าคนจะมีคู่คุณจะมีคู่หรือว่าคุณจะโสดนะคะ คุณสามารถหาความสุขได้ทั้งนั้นนะคะ ทุกอย่างของความสัมพันธ์ ทุกประเภทของความสัมพันธ์นะคะ มีข้อดีนะคะ ดังนั้นหาข้อดีให้เจอแล้วก็ทำตัวเองให้มีความสุขค่ะฟ้าเชื่อว่าทุกคนสามารถเป็นคนที่โสดแล้วก็มีความสุขแล้วก็สวยแล้วก็แซ่บได้ค่ะ ไม่ยากค่ะ